ป๊อกกี้สีดำจริงๆอะ บอกไว้ก่อนว่า2ตัวนี้หมิวไม่เลือกมาแต่คุณแม่เซอร์ไพรส์เลือกมาให้อีก2ตัวจริงๆหมิวสั่งแค่2ตัวนะคะแต่คุณแม่เซอร์ไพรส์อีก2ตัวเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Channel กันอีกแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะเพื่อนๆหมิวก็จะมารีวิวการแต่งตัวของหมิวนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยแต่งตัวยังไงหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยแต่งตัวยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหมิวก็จะรีวิวแค่ตัวเสื้อนะคะเพราะว่ากางเกงค่อยรีวิวคลิปหน้านี้กันเนาะก็วันนี้หมิวก็เอามาพอแบบเยอะพอสมควรให้ดูแบบพลางๆนี่เยอะพอสมควรงั้นเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าหมิวแต่งตัวยังไงงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวนะคะ มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกเอาตัวไหนดีเพราะมีเยอะมากจริงๆอันนี้คือแบบยังไม่หมดนะก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้หยิบมาหมดนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากแรกๆเลยนะที่หมิวเริ่มแต่งตัวสไตล์นี้นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวแรกๆเลยที่หมิวเริ่มแต่งตัว อันนี้ขอเรียกว่าหมิวจะเรียกสไตล์นี้ว่าเป็นเสื้อแบบไซส์เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร oversize จะเป็นเสื้อ oversize หรือว่าแนว street street นะคะที่เขาเรียกกัน อันนี้ก็จะเป็นลายแบบ <laughs> ลายวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนี่นะคะจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายเด็กผู้หญิงที่ว่าแบบไอ้นี่นะน่าจะดูดีนะคะ นี่อันนี้ก็สวยมาก อันนี้จริงๆเป็นของคุณแม่นะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ใส่หมิวก็เลยเอามาใส่แทนเนาะแต่อันนี้ก็เริ่มเล็กแล้วเขาก็จะไม่ค่อย oversize ตัวนี้หมิวจะชอบใส่กับกางเกงยีนขายาวนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ใส่จะมีอีกลายหนึ่งโอเค ให้ดูอีกลายหนึ่งนะ นี่อันนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นของหมิวนะคะ ก็จะใส่บ่อย ถ้าใครดูคลิปแบบแรกๆ ช่องหมิวมุก Channel อ่ะจะเห็นว่าหมิวใส่ชุดนี้นะคะ เวลาไปเที่ยวไหนนี่สวยมาก อันนี้ชอบเพราะว่าเขาเป็นลายเหมือนเด็กผู้หญิงแล้วก็อะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเท่ๆทำท่าเท่ๆ <laughs> นี่อันนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นหมิวก็ชอบสีดำหมิวก็เลยชอบซื้อเสื้อผ้าสีดำเอาจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะเห็นหมิวแบบใส่เสื้อแบบวันแบบวันแบบแต่จริงๆหมิวชอบใส่สีดำนะคะ เพราะว่าหมิวว่ามันไม่เลอะเทอะแล้วก็สวยดีแบบ เขาเรียกว่าอะไรดูเท่ๆอ่ะเอาง่ายๆเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นแนวสไตล์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวหมิวจะให้ดูแบบชัดๆไปละนี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้จะเป็นแบรนด์อันนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกแบรนด์หรือเปล่าแต่เนี้ยเขาแบบเขาจะผลิตเสื้อแบบแนวนี้ออกมาเยอะมากเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะ โอเคและตัวต่อไป อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าที่คุณแม่เซอร์ไพรส์หมิวนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูคลิปที่ช่องหมิวมุก Channel นะคะ นี่นะคะจะเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่อันนี้คือ oversize ของจริงตัวใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นรูปสุนัข อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษซึ่งหมิวอ่านไม่ออกแล้วก็มีน้องสุนัขด้วย อันนี้เป็นเสื้อสีเหลือง อันนี้น่าจะสั่งมาจาก Shopee นะ น่ารักมาก อันนี้พวกเนี้ยเสื้อแบบนี้นะคะเขาจะขายประมาณตัวละ150 100 บาทก็มีนะ แต่ถ้าหมิวเคยซื้อ จะซื้อแบบยกเซตอะประมาณชุดกับกางเกงก็150 บาทนะ นี่แต่ถ้าซื้อเสื้ออย่างเดียวก็จะประมาณ100ถ้าซื้อในเน็ตนะ โอเค ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นลายป๊อกกี้สีด จริงๆอ่ะ บอกไว้ก่อนว่า2ตัวนี้หมิวไม่เลือกมาแต่คุณแม่เซอร์ไพรส์เลือกมาอีก2ตัวจริงๆหมิวสั่งแค่2ตัวนะคะแต่คุณแม่เซอร์ไพรส์อีก2ตัวเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเนาะก็อันนี้จะเป็นลายป๊อกกี้ซึ่งตรงกระเป๋าเป็นสีแดงน่ารักมากแล้วก็มีเป็นลายป๊อกกี้ด้วยอ่ะเป็นช็อกโกแลตอันนี้ก็แบบเป็นสีดำนะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกันอันนี้สั่งมาพร้อมกันกับตัวสีเหลืองนะ นี่อันนี้ก็เป็น oversize นะคะตัวใหญ่จริงๆอ่ะบางคนก็แบบว่าใส่ตัว oversize แล้วจะดูโค้งๆใช่ไหมแต่หมิวว่าใส่แล้วดูเท่นะตอนแรกหมิวเขาไม่ค่อยชอบใส่อะแต่พอใส่ไปแบบมันสบายด้วยไงเพราะมันตัวใหญ่นี่อันนี้ก็น่ารักนะคะโอเคลายต่อไปกันเลยเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอาจจะพูดไม่ชัดตัวต่อไปอันนี้หมิวเป็นคนเลือกมาเองนะคะก็เป็นลาย เอเรียนเป็นสีม่วงมาเลยนี่อันนี้คือหมิวจะเลือกแบบเลือกหลายๆสีแบบจะได้มีหลายๆตัว อันนี้ก็จะเป็นลายเอเลี่ยนนะคะมันจะมีอีกแบบนึงเป็นแบบเอลที่รัดติ้วๆอ่ะ อันนั้นพี่เนมีแต่หมิวไม่ชอบหมิวก็เลยเอาแบบนี้มานะคะจะเป็นเสื้อยืดแบบ oversize อ่ะอันเนี้ย oversize แบบเนี้ยหมิวจะใส่แบบกับพวกกางเกงยีนแล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะแต่แบบไม่ได้สั้นมากนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลายเอเลี่ยนนะคะโอเคไปดูอันต่อไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าจะเป็น oversize เหมือนกันแต่จะดูตัวใหญ่ๆอันนี้จะสั้นกว่าอันนี้นะคะแต่มันจะเป็นตัวใหญ่ๆหมิวขอเรียกว่า oversize เหมือนกันนี่อันนี้เป็นสีม่วงอันนี้หมิวซื้อมาประมาณ150หรือ100 บาทนี่แหละนี่นะคะนี่ก็สวยมากอันนี้หมิวชอบมากเลยนะแต่ว่าหมิวจะใส่กับกางเกงสีดำนี่ตัวต่อไปอันนี้ก็เป็น oversize เหมือนกันอันนี้หมิวไปซื้อกับคุณป้านะคะที่ A to Z ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วอะA to Z นี่ซื้อจาก A to Z นะคะตอนนั้นมันลดเหลือไม่กี่บาทหมิวก็เลยซื้อมาเป็นลายสีดำตอนแรกหมิวนึกว่าใส่แล้วมันจะดำทั้งตัวเลยใช่แต่จริงๆคือใส่ออกมาแล้วสวยมากเพราะเป็นสีเทานิดนึงอะดูดีๆ นี่นะคะและตัวต่อไปเหลือไม่กี่ตัวเหลืออีก2ตัวสุดท้ายอ่ะตัวนี้จะเป็น สีชมพูลายพีชอันนี้หมิวเคยใส่ลงรูปใส่ลง IG แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ดูใครยังไม่ไปกดไลค์รูปก็ไปดูได้นะคะที่ IG หมิวนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามด้วยนะเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นลายพีชสีชมพูคือจริงๆอ่ะจริงๆก็ไม่อยากได้สีชมพูนะแต่ว่าเห็นมันสวยอะหมิวก็เลยเอามานี่เป็นสีชมพูลายพีชแบบนี้น่ารักมากอันนี้จะเป็นแบบโทนพาสเทลพาสเทลนะคะโอเคแล้วตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วที่เราเอามาให้ดูนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มแรกนะคะที่หมิวเริ่มใส่ oversize แบบจริงจังเพราะชอบมากจริงๆอ่ะพี่ที่โรงเรียนหมิวบอกว่าหมิวเคยใส่นะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นลายวงอะไรเนี่ยแหละหมิวจำไม่ได้แล้ว นี่น่ารักไม่ได้น่ารักเขาเรียกว่าเท่นะหมิวก็เลยเอามานี่น่ารักเหมือนกันอ้าวชอบติดคำว่าน่ารักเลยเนี่ยนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายนี้นะหมิวไม่รู้ว่ามันเป็นลายวงอะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวและนี่นะคะก็คือสไตล์การแต่งตัวของหมิวนะคะเพื่อนๆชอบกันไหมคะถ้าชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมิวก็ขอตัวลาไปก่อนให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ถึง100ไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย